นี่ครับ กินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ได้ โอ้ ปลาซาดีนในน้ำเคยเล่น นี่กับแกงปลากระแยง ใส่หน่อไม้ส้ม เปรี้ยวส้ม เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ โอ้ รสชาติเหมือนเดิม มาครับผม บ่หลายคือเก่าแล้วครับ จ้ำก่อน เข้าปากก่อน ปลาเหลืองน้อย ไม้ส้มว่าสิเฮ็ดไปแต่ผัด เพิ่นไปแกงให้ซะ บ่ทันหักเงี่ยงเลยนี่ หักกวด ตายแล้วก็กวดคือเก่าเด้พี่น้อง เพิ่นผู้บ้าน ตายแล้วบ่กวดดอก บ่แม่นเด้ กวดคือเก่า ไข่ ไปซิดเบ็ด เพิ่นได้ปลากด ตัวได้แต่ปลาแยง เพิ่นหยิบผิดในโบราณ บอกว่าซื้อเงี้ยปลากดครับ เพิ่นหยิบผิด นี่แต่ปลาแยง ปลาซาดีนในบ้านก่อนพี่น้อง โอ้ ปลาซาดีนในน้ำมะเขือเล่น มีผัก เดี๋ยวหาผักมันมีพี่น้อง ติดมือคักแน่เลยพี่น้อง กินหน่อไม้ส้มพี่น้อง มันก็บ่มีก้าง นุ่มดี ปลาซาดิน ลูกจังนก จ้ำบ่พี่น้อง มักจ้ำ คือบ่สู้จ้ำเว้ย ส่ำนี้พี่น้อง ขออนุญาตมาหาผักก่อนครับผม